สวัสดีครับ ผมชื่อนายณรงค์ฤทธิ์ รวมเขียน นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่ วันนี้จะมาเสนอ โปรเจกต์ในหัวข้อ เรื่องกาต้มน้ำปรับระดับนะครับ กาต้มน้ำปรับระดับนะครับ จะมีส่วนการทำงานดังนี้ครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กมาจะมีไฟสีเขียว ติดเพื่อแสดงว่าได้มีกระแสไฟฟ้าเข้ามาที่ กล่อง control ของกาต้มน้ำแล้วนะครับ และจะมี การกดสวิตช์อยู่ 3 ส่วนนะครับ หนึ่งคือการตั้งไว้ที่อุณหภูมิการชงกาแฟนะครับ จะตั้งไว้ที่ อุณหภูมิ 90 องศานะครับ ในกรณีนี้คือ กาน้ำจะเริ่มทำงานนะครับ จนถึงอุณหภูมิ 90 องศาแล้ว กาน้ำร้อนก็จะตัดนะครับ นี่นะครับคืออุณหภูมิสูงกว่า 90 องศาแล้วครับ กาต้มน้ำก็จะตัดนะครับ แล้วพอต่ำกว่า 90 องศาก็จะมา เริ่มทำงานต่อนะครับ สวิตช์ที่ 2 จะเป็น อุณหภูมิที่ชงชานะครับ จะอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ 80 องศานะครับ หรือถ้า กาต้มน้ำไม่ทำงานเพราะว่าเมื่อกี้เรา กดตรงปุ่มชงกาแฟไปนะครับ คือตอนนี้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 90 องศาครับ การชงชาไม่ทำงานนะครับ ส่วนสวิตช์ที่ 3 นะครับ ไว้ชงนมผงสำหรับเด็กนะครับ เราต้อง ฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิ 100 องศา ในเวลา 20 วินาทีนะครับ นี่ครับ กาต้มน้ำจะทำงานไปจนถึง 100 องศาและ จะคงอุณหภูมิไว้ที่ 100 องศา 20 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันได้เลยนะครับ เนี่ยครับ อุณหภูมิถึง 100 องศานะครับ กาต้มน้ำก็จะคงอุณหภูมิอยู่ที่ 100 องศา 20 วินาทีนะครับ นี่ครับ อุณหภูมิน้ำนะครับ น้ำเดือดเลยนะครับ แล้วพอถ้า อุณหภูมิ อยู่ที่ 100 องศาครบ 20 วินาทีแล้วนะครับ น้ำก็จะ ตัดลงไปตัดที่ 65 องศานะครับ ซึ่งเป็นน้ำที่กำลังอุ่นพอดีที่ เหมาะสำหรับการชงนมนะครับ แต่ถ้าเราเปิดทิ้งไว้ แล้วเราต้องการชงนมอีกครั้ง เราต้องการฆ่าเชื้ออีกครั้งนะครับ เราสามารถกดทำได้โดยกดปุ่มรีเซ็ตนี่นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มที่ชงนมอีกครั้งนะครับ กาต้มน้ำก็จะทำงานขึ้นไปที่ 100 องศา 20 วินาทีนะครับ และกลับไปลดที่ 65 องศาเหมือนเดิมนะครับ ครับ ผมก็ ขอจบ การเสนอโปรเจกต์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ